สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทรายก็ได้ทำคลิปงานอาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยนะคะ อาอาจจะมีมากมายหลายเรื่องราวแต่วันนี้ก็นำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวทรายก็จะลงในรอบที่สองอีกนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ได้เข้าอบรมด้วยกันนะคะ เก็บความทรงจำและก็เกร็ดความรู้ด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับงานอาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยนั้นรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทยบัญญัติขึ้น รัฐจะต้องส่งเสริมให้การศึกษาแก่ประชาชน เกี่ยวกับการพัฒนาบ้านเมืองและการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ และกรมการปกครองก็มีหน้าที่รับผิดชอบที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการสนับสนุนและส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการแบบบูรณาการในระดับพื้นที่ให้มีความเข้มแข็ง พัฒนาศักยภาพประชาชนและอาสาสมัครคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้นำท้องถิ่นในระดับหมู่บ้านตำบลเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการพัฒนา กรมการปกครองจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาสาสมัครหมู่บ้านที่มีการพัฒนาในหมู่บ้านจึงได้กำหนดดำเนินการจัดอบรมและส่งเสริมกระบวนทัศน์อาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยประจำหมู่บ้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการนี้ส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้หมู่บ้านในชุมชนมีโอกาสมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อหมู่บ้านและก็มีบทบาทมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านของตนเองให้มากขึ้นโดยเป็นอาสาสมัครในการพัฒนาหมู่บ้านของตนเองให้มีการพึ่งพาตนเองได้และจุดมุ่งหมายที่สุดท้ายก็คือประชาชนทุกคนเป็นอาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยนะคะ
บุคลิกภาพภายในต้องเชื่อมั่นในตนเอง ต้องชอบงานที่ท่านไปเป็นวิทยากรไปบรรยาย ไปพูดเรื่องที่เรารู้เรื่องดีที่สุดให้ผมไปพูดเรื่องการทำนาผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะผมไม่รู้ไงเห็นไหมฮะและเอาไปตั้งวัตถุประสงค์ในการพูด ให้ทราบเฉยๆ หรือให้ทราบแล้วไปปฏิบัติ หรือโน้มน้าวใจ รู้กลุ่มผู้ฟังเป้าหมายคือใครเห็นไหมฮะ ใช้ภาษาของผู้ฟัง นั่นคือการพูดนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจ บุคลิกภาพสำคัญนั่นคือบุคลิกภาพภายใน บุคลิกภาพภายนอกแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างที่ว่านะครับการพูด ให้พูดแบบพูด อย่าพูดแบบอ่านและอย่าพูดแบบท่องจำการพูดมีสามแบบ พูดแบบอ่านพูดแบบท่องจำแล้วก็พูดแบบพูด พูดแบบพูดดีที่สุด
เอาให้ฮา ใช่ใช่อยู่ใหญ่ เอาฮาให้เรารีบไปตรงเวลา อะฮีเร็วเขาซีก็มีใหม่มาเอาฮาเฮฮารีบเร่งเข้ามาให้สุขหรือไทยเอาโฮโฮโฮโอ้เพื่อนเอ๋ยใช่ไหมทำไม เอาฮีฮีเร็วเขาซีไม่รีรอใครชักช้าอยู่ใหญ่เวลาสิ้นไปเพราะใครนายกัน เฮ้ ร่วมใจมาเรียนหา ภาคเพียรบากบันมาสิคนดีมาสิแล้วพันถึงวันเวลา
สุดยอด ผู้หญิงดัง เอาใจช่วยผู้หญิงอยู่ ผู้หญิงดังกว่า ผู้หญิงดังๆเลย แด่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 เอ้า ดังๆ ผู้หญิงชนะอยู่เนี่ยตอนนี้ผู้หญิงเสียงดังกว่าผู้หญิงเอาไปหนึ่งพันคะแนนก่อนผู้ชายเอาไปร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนกันได้เดี๋ยวโดนกันได้ ขึ้นมาสองร้อยแล้ว ขึ้นมาสามร้อย สองพัน คะแนนเมื่อกี้นี้ผู้หญิง สามพันแปด ผู้ชาย สี่ร้อยเจ็ดสิบ เกินไม่เป็นไรลูกกลุ่มไหนยังขาดยังไม่ครบสิบห้ายกมืออ่ะกลุ่มนี้ อ่ะไป ขาดกี่คนลูก ขาดสามกลุ่มนี้มีกี่คน
ไม่เหมือนแต่เกิด ยืนทำอะไร
อ๋อแปลครบไหมครบไหม อ๋อได้แล้วหนุนงานหนุนอ๋อนั่นคน คนไหนคนไหนลูกคนที่ยืนถ่ายรูปอ๋อ
เนี่ยท่านอยู่ที่อื่นแล้วท่านย้ายมาปรากฏว่าท่านไม่มีชื่อให้ท่านกลับไปดูบ้านเดิมของท่านนะชื่อท่านอาจจะปรากฏอยู่ที่นั่นท่านต้องไปเลือกที่เดิมเพราะว่าท่านไม่ได้ย้ายตามที่กฎหมายกำหนดนะดังนั้นการย้ายเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องนะครับดังนั้นเราต้องไปดูว่าถ้าเราไม่มีชื่อที่แรกอาจจะมีชื่ออีกที่หนึ่งนะครับดังนั้นสิทธิ์ของเราไม่ได้หายนะครับสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเรามีสิทธิ์ในการที่จะลงคะแนนเสียงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าที่เราย้ายมาเนี่ยไม่ครบท่านก็ลงที่นั่นไม่ได้นั่นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสิทธิ์เนี่ยยังมีอยู่นะครับไม่ได้หายแต่แตกต่างจากผู้สมัครนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อไปนะฮะ วันนะครับการแจ้งเหตุตรงนี้นะครับท่านสามารถแจ้งได้หลายช่องทางนะครับอันนี้มันเป็นสิทธิ์ที่ท่านจะต้องพึงรักษาไว้นะครับก็คือว่าเราเนี่ยต้องมีการแจ้งเหตุนะครับแจ้งเหตุถ้าเราอย่างเช่นเราเดินทาง ไกลเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเดินทางไปราชการเดินทางข้ามจังหวัดต่างๆเนี่ย
เด็ดดอกไบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้มีเพียงองค์เดียว อ่า ไปเก็บธงก่อนเก็บธงก่อน ซื้อมาสิบห้า มีที่หลับนอน ข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกคงอิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขาไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกทุกนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้มีเพียงองค์ เดียว เดี๋ยวเหลือตอนจบ โลกนี้มีเพียงองค์เดียว เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้ว เขาตื่นแต่เช้า ตื่น
ท่านคิดว่าบทบาทของท่าน ที่จะช่วย เหลือในการเป็นอาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยนี้ นะคะอย่างไร ในฐานะที่เราเป็นส่วนเล็กๆเป็นทรายเม็ดเล็กๆนะคะ ที่จะทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้นมาได้นะคะด้วยตัวของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากตัวเรานะคะ ใครไม่ได้เขียนก็ช่วยเพื่อนคิด ใครไม่ได้เขียนก็ช่วย ช่วง relax นะคะช่วง relax ช่วง relax แต่ว่าเราต้องใช้ความคิดนะช่วง relax ยืนได้ด้วย ขาของ ขาของประชาชนนะคะยืนด้วยยืนได้ด้วยขาของเราเอง ค่ะช่วยกันค่ะ ท่านเป็นผู้ท่านเป็นผู้ปฏิบัตินะคะท่านต้องรู้ท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ค่ะ กลุ่มสามเสร็จแล้วนะคะณตอนนี้กลุ่มสามรับหนึ่งพันแต้มค่ะ ค่ะ
สวสวย
ส่งสัญญาณดังๆค่ะ กลุ่มนู้น หมดโปรโมชั่นแล้วค่ะ มีโปรโมชั่นแค่ห้ากลุ่ม นะคะ เสร็จคาดว่าทุกกลุ่มเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนี้มานำเสนอว่าบทบาทภารกิจนะคะของการเป็นอสปช นะคะมีอะไรบ้างตามความคิดและความรู้สึกค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านฮะ
เอางี้ดีกว่าคุณพี่ขอโทษขออนุญาตมาตรงนี้ดีกว่าเพื่อนจะได้ยิน ค่ะ
รายงานตัวชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมนายชานพเก้านะครับขอแนะนำตัวฮะตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลกระตวดมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ
ยิ้มอย่างเดียว สุรินทร์ สร
นะฮะกลุ่มสามในผลงานดังต่อไปนี้นะครับ
คนสวยต้องไกลๆ
บทบาทหน้าที่ของอสปชนะครับข้อข้อที่หนึ่งนะครับคือเป็นวิทยากรประจำหมู่บ้านนะครับ
ทางนี้ทางนี้ค่ะ
ข้อสองให้ความรู้ความเข้าใจระบบประชาธิปไตยนะครับ
โชว์นิ้วด้วย
สามรณรงค์สร้างภาคีเครือข่ายนะครับข้อสี่รับฟังเสียง
ส่วนที่เรากินแล้วได้รสชาติ แต่ถ้า หมู่บ้านชุมชนไหนที่ยังมีคนที่น้อยก็ไปช่วยกันดองแล้วเติมเต็มรสชาติให้มัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สีมาครับคล้ายๆโคราชนะครับ
ครับสวัสดิ์ยอดแก้วจากปทุมธานีครับ
สามจังหวัดครับที่ออกมากลุ่มสุดท้ายเพื่อน ครับจริงๆแล้ว วันนี้พวกเรามีกิจกรรมดีๆอาจารย์นำมาเผยแพร่ให้กับพวกเราได้สนุกสนานกัน ครับพวกเราเป็นอสปช จริงๆแล้วผมทีแรกผมก็รู้ว่าอสปชว่าอะไรปลัดใช้มา
ว่าแล้วประหลัดใช้มาอีกแล้วว่าแล้ว
ผมก็มานั่งคิดอะไรอสปช ผมมารู้ตรงนี้เองอาสาสมัคร
พี่มาจากหมู่ไหนนะ
ต้นแบบประชาธิปไตยประจำหมู่บ้าน
ขออนุญาตขออนุญาตนอกนอกเรื่องนะลูกมามาจากตำบลอะไรนะ
มาเพชรบุรีนะ
ซีตำบลอะไร
ท่าแรงออก
อะ
ท่าแรงออก
ท่าแรงออกตำบลอำเภอบ้านแหลม
อำเภอบ้านแหลม
บ้านนูเอง
อ๋ออ่าโอเคอาจารย์รู้เรื่อง
อะรู้เรื่องรู้เรื่อง
ช่วงนี้ก็เลิกประชุมแล้วนะคะเพื่อนๆก็มารีแลกซ์ที่ห้องแล้วก็ออกไป เก็บตกนะคะเพราะว่ามีกิจกรรมมากมายเลยนะคะเพื่อนๆที่จะต้องทำในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ก็กำลังทำงานขมักเขม้นในกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงกลางคืนนะคะ
นี่เอ้า
ติดตามติดตามด้วยใช่ไหม
ท่านผอ.กกนมาอะไรตรงนี้
เอาอีกแล้วกกนที่ไหนแล้ว
อย่าลืมไปแขวนไว้ด้วย
ฮะฮะ เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนลงในนั้น อ้าวรายงานตัวจากไหนนะ
นี่ผู้ใหญ่จากลีเป๊ะนะครับปีลีเป๊ะสตูลครับ
แล้วเราอ้าว
ผม
อันนี้เจ้าของสวนทุเรียนห้าร้อยไร่
ประชาชนเต็มขั้นครับราษฎรเต็มขั้น
ราษฎรเต็มขั้น
ราษฎรเต็มขั้นครับ
แล้วมีสวนทุเรียน
นี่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 
อ่าตรงนี้
ตลาดกิมยง
ตลาดกิมยงหาดใหญ่
ตลาดมีอะไรบ้าง
ตลาดกิมยงหาดใหญ่
มีทุกประเภท
ไม่ใช่ของตัวเองใช่ไหม
ตลาดกิมยงหาดใหญ่
นี่นี่นี่คนนี้เจ้าของทุเรียนเมืองนนท์
จริงเหรออยู่เมืองนนท์น่ะ
ผู้ใหญ่เมืองนนท์เนี่ย
จริงเหรอ อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดครับ
โอ้ทำไมเป็นผู้ใหญ่ได้เร็วจังเลื่อนตำแหน่งเร็วจัง
ก็
มีดีผมผมเลี้ยงหอยขมครับ
อ๋อเหรอ
เลี้ยงหอยอยู่ปทุมนี่แหละ
หอยกาบหอยขม
หอยขมหอยหอยจุ๊บอ่ะ
หอยจุ๊บอ้าวจริงเหรอเลี้ยงได้นะ
เลี้ยงได้ที่ สนใจเรื่องการเลี้ยงหอยขมต้องมาคุยกับผม
โอเค ชอบไหมล่ะ
ชอบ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 
ชอบหอย
ชอบ
เอาให้เคลียร์ไปเลย มาจากไหนคะ
โคราชครับ
รายงานตัว
นครราชสีมาครับ
นึกว่าโคราช อ้าวรายงานตัวมาจากไหนคะ
เมืองอดีตนายกจังหวัดตรัง
เนี่ยเสียงหล่อเสียงหล่ออันนี้ไม่ถามหรอกดูหมดแล้ว ยิ้มหวานหน่อย เธอนี่ยิ้มหวานจริงๆเหมือนผู้หญิง
ไม่ไม่เอาหน้า
แซว
ไม่เอาหน้าคนถ่ายด้วย
คนถ่ายไม่จำเป็นเดี๋ยวใส่ตอนไหนก็ได้ โอเค สงสัยต้องทำเป็นหลายคลิป จ้า มันเออแต่
มีวันนี้วันเดียวนะพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้สัมมนากันอย่างนี้
ไม่ได้สังสรรค์
เข้ามาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
รายงานตัว ได้นะฝากอะไร
สวัสดีค่ะจากนครศรีธรรมราชค่ะทิตยาบุญสุวรรณค่ะ
โอเค
อันนี้ลำพูนครับ
เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่
นครครับนครนครราชสีมา
คนนี้รายงานตัวบ่อยเหลือเกิน
เหมือนกัน
อ่าคุณพี่
ปฐม
ครับผมบนเดือนคำปะละครับ
ที่ไหนนะ
ลำพูนครับผม
ลำพูนอ้าวนึกว่าคนใต้
พิษณุโลกค่ะเมืองสองแควค่ะ
โอ้เคยไปเที่ยวมาแล้ว เจ้าชู้นะคนพิษณุโลกอ่ะ
โอ้
อ่ะหนึ่งสองสามเย่หน่อยหนึ่งสองสามเย่เย่
ชื่ออะไรคะ
ไม่เคยเลยครั้งเดียว
อ้าวแจ่มแจ่มเลย สวยสาวสวยมีหน้าเราไม่ไม่เลิกราเลยโต๊ะนี้
ฉะเชิงเทรา
เออฉะเชิงฉะเชิงเทรา โอเคนะคะ